ภารกิจอย่างวะเนี่ย ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมในนี้เรามาอยู่ในเกม จี ที เอ กันด้วยนะครับ เฮ้ย เรามีเวลร้อยสิบห้า ร้อยห้าสิบเอ็ดแบกว่ะ ใช้แล้วเน็ต ไปไหนก็เซิร์ฟแหละ จี ที เอ แม่งชอบเข้านานอยู่แล้ว อ่ามาแล้ว กำลังกินขนมแล้ว อืม นี่เราต้องแต่งตัวงี้นี่เท่ๆนะ นี่โคตรเท่เอาอะไรไปดีวะ จะมาละ รถคุ้มกรอบไปดีกว่าว่าวะ อ่าเอารถแรงไป นี่ ready to play สีผมแม่งโคตรจ้าบอ่ะ จ้าบจัดจ้า เพื่อน เดินไม่ได้วะเนี่ยรถกู้ อะไรดีวะเนี่ย เสียงแต่โคตรสุดยอด เออ มันไปเร็วเกิน เหาะเหินเดินอากาศเรียบร้อยว่าละ ไม่เป็นไรจบ mission จบจบ mission แม่งซ่อมฟรี เอาแกเอาแก นี่การขับรถสุดห่วยแตกนะครับผม อ่าเอาก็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 อ่า ตุ้ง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  เฮ้ยรถปิวเลยว่ะเฮ้ยเท่เกินเอาชนคนเด็ก อ่าแล้วใครตายคนหนึ่งอ่ะ อ๋อหรือว่าห้ามตายวะ ห้ามตายนี่หว่า อืม อ่าต้องค่อยๆอืม เออ เออ จะเลี้ยวมึงก็เลี้ยวเนาะ แล้วกูก็ไปตามเสาไฟ โอ้โหด่านนี้กันล่ะ จื้นว่ะ เราเก็บได้ป่าวะ เรียกมา แค่นี้ ต้องอยู่บนนี้สินะ ไอ้เพื่อนต้องอยู่บนนี้ฮัลโหล
I'm otherwise occupied, so call back later. You heard?
เอาของแบงค์เลเตอร์เฉยเลย ปืน ปืนสุดคาเลเล่ของเรา จะเรียกรถไงวะ เรียกไม่ได้หรอ พัดได้เพราะว่า
I'm sorry, all our operators are currently busy. Please call back later.
โอ้ย I'm sorry ด้วยโอ้ call back later ด้วย โอ้ รถเรียกรถมารถรถกูต้องได้รถกูต้องได้ ไอ้ cutscene นะวะ มา วะมาวะ
You here for the access codes? All right. When I get the all clear, we'll give you the codes.
โอเคป้ารีบๆพูดป้า
Can I get sign off?
เดี๋ยว
We need to be sure about them.
ป้า ครับช้า
That bank. That was you, right?
อืมโอเค
Or someone associated to you?
อืม เอาเลยจัดมาจัดมาครับผม
What you're getting into right now is a whole different ballgame, my friends.
โอ้โหปากมึงนี่สุดยอด <laughs>
You got the go-ahead? We got it.
เปิดของ เปิดของ เปิดของเรียบร้อยพ่อมา ครับผมจังหวะนี้
The F I B, what are these clowns doing here?
จังหวะนี้พ่อมาครับผม วิ่งดิครับป้าป้าวิ่งแล้วป้า ป้าต้องวิ่งแล้วป้าวิ่งแอะแน่แน่แน่แต่แต่แต่ โดนยิงมั้น่ะ ออกแกลลิงกูไม่ได้ด้วยอ๋อ
The Bureau's coming at us. Damn it! Do not surrender. Take them out. We are burned if you are caught.
ได้ใช้ได้แล้ว เออขึ้นไปทำไมล่ะ นี่กูมาเล่นกับโปรป่ะเนี่ย ฮัลโหล ได้ เกินไปแล้วมึงอะ
You need to clean up these agents. They're chasing a payoff and they will keep coming.
เฮ้นี่กูเล่นกับเทพเจ้าอ่ะ เพื่อนมาอีกว่ะ เยอะเกิน มากูก็ปาเด็กมากูก็ปา มาสิโผล่มา โผล่มาโผล่มาเร็วโผล่มา กูอยู่กับเทพใช่ไหมเนี่ย เออ
Looks like you're clear,
ยังไม่ตายอีกเหรอ
but we've heard that before. Drop the codes at H Q and look out for tails.
ตายซะแล้วลูกเออตายสักที แล้วรถกูอ่ะ เอ้า ฮัลโหลรถกูอ่ะ เฮ้ย แล้วกูถูกบึ้มเหรออืมชัดเจน
I'm otherwise occupied, so call back later.
เอาเฮ้ยดิยิงแม่งเลยนี่ อุ้ย ไปทำอะไรวะ ฮะ อ้าวเฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปไหน Hey you Hey what's up เพื่อนกูจะหารถจากไหนเนี่ยเพื่อน เพื่อนรถตั้งแรงมีเปล่า เพื่อน เฮ้ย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  อย่างวะเนี่ย มีเพื่อนใช้โปรใช่ไหมเนี่ย
I'm otherwise occupied.
โคแบกเนเจเออแบกเนเจ เมื่อกูจะเดินไปจริงกับแม่ แล้วได้ เออจบละ ต้องหารถปล้นแล้วว่ะ คันนี้ก็ได้
Fucking hell.
โคตรแก่รุ่น
Damn.
เฮ้ยเย็ด อะไรอ่ะเอ้ยเย็ดเคภารกิจสำเร็จแล้วว่ะ ทำไมเพื่อนมันเรียกว่าได้ไหมเราเรียกมันไม่ได้วะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ สวย จบยังวะ จบแล้วล่ะมั้ง ฟอร์มเยอะ จบไวเกิน อ้าวดำหน้าจอดำหมุนหมุน จะหลุดไปหน้าเซิร์ฟหรือเปล่านะ ตึ๊ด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 รอเป็นปีอะหน้าเนี้ย พอๆกับเข้าเกม ไม่ต่างกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหลุดแล้วเฮ้ยอ่ะหลุดอีกแล้ว ยังไงยังไง ว่ะมาว่ะกลับมาบ้านมาเฮ้ย เฮ้ยเอาออกมาเฉยเลย เฮ้ยมีคนอยู่ในเซิร์ฟนี่ว่ะ
Oh my god.
เรียกรถบินมา
I'm so totally freaked out because of you
หลายคนหรอสวัสดีครับไปปวดสักหน่อยแล้วกันก่อนจบคลิป ออกหนีไปแล้ว เดี๋ยวไปปวดเปิดคนสักทีนึง ตูมตูม ตาย <laughs> มีก็วะ ไปนู่นไงอยู่นู่นเยอะแยะแล้ววะ ทำอะไรตรงนู้นวะน่ะ ก็อยู่นู่น ไปใกล้กัน วันนี้ไม่ได้ไม่มีรถยิงไม่ได้ <laughs> มันพิมพ์ด่าแล้วนะพิมพ์ด่าแล้วพิมพ์ด่าแล้วบ้าง ไม่เดี๋ยวไปดูคนนี้หน่อยดิ เขาทำอะไรอยู่วะ อ๋อขี่รถอยู่ไปป่วนหน่อยแล้วกัน อืม ไหนพ่อหนุ่มมันอยู่มันเอาออกออกยังวะ หรือว่าวะ นี่พ่อหนุ่มจะถึงพ่อหนุ่มแล้วจะถึงพ่อหนุ่มแล้ว กด X ไม่ได้กด X ไม่ได้ ไอ้จะถึงพ่อหนุ่มแล้ว ไงเจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้วใช่ปะวะ ใช่ใช่ทำอะไรอยู่วะ เดี๋ยวว่าก่อน เราจะไม่ยิงเขาจะยังไม่ยิงเขา เฮ้ยเย็ดเครถหรูด้วยว่ะ ไม่เป็นไรมันไส้เฉย <laughs> ควรมาปิดคลิปไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรได้ทำ นี่คนนี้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  สักคนสองคนละกัน แหมจะไปไหนจะไปไหนหนุ่มหนุ่มจ๋า หนุ่มขอยิงหน่อยหนุ่ม ล็อกเป้าดิล็อกเป้าล็อกเป้าเร็ว คนสุดท้ายมา เฮ้ย นี่ เฮ้ย เขารอดจากการโจมตี ล็อกเป้าดิเพื่อนล็อกเป้าเร็ว บึ้มบึ้ม มีใครคนสุดท้ายมา นี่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 คนนี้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 คนสุดท้ายคนสุดท้าย สองดาวแล้วว่ะ อยู่ไหนครับผม ไหนครับจุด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  อ่าคนนี้เปิดไม่ได้เขาอยู่ข้างใต้มั้ง เออผมไม่สามารถล็อกเป้าก็ได้เฮ้ยเร็วดูนะวะ ยังไม่เอาก็ได้ว่าคนนี้รอไปแล้วกัน นี่นี่คนนี้นี่นี่นี่มาแล้วมามาแล้ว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  จัดหนักจัดหนัก จัดไปให้ทุกลูก ไม่ทันเขาว่าแล้วไอ้เหี้ยแล้วเขาโคตรแรงอ่ะอ้าวตาย อ้าว <laughs> ขอโทษครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ครับผมเอาไว้เจอในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและที่สำคัญ พวกเจ้านะอย่าลืมกดแชร์ให้ข้าพเจ้าด้วย ไปแล้วบ๊ายบายครับผม สะบัดตูนหน่อยฟึ๊บ โอ้บ๊ายบายครับผม